สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับที่งาน Pokemon Present นะครับ วันที่ สิบแปด เดือน แปด นะครับ ก็คือวันนี้นี่เอง เมื่อ สองทุ่มที่ผ่านมานะครับ ได้มีการไลฟ์สดนะครับ เปิดตัว Pokemon Unite ว่าจะลงมือถือวันที่เท่าไหร่นะครับ มาดูพร้อมกันเลยว่ามันจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะ มาดูกัน เอาละครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมคนนี้ ชอบนะ ชอบที่เขามีตุ๊กตาข้างหลังเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยโตะนะครับ ซึ่ง Pokemon Unite เนี่ยเขานำมาเป็นเรื่องแรกเลยนะสำหรับการนำเสนอข่าววันนี้นะครับ นี่ ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้ออกเวอร์ชัน Nintendo Switch มา โอเค โอเค เราอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็คือสรุปแล้วเนี่ยเขาจะออกมาเป็นเวอร์ชันมือถือวันที่ ยี่สิบสอง กันยา นับจากวันนี้ก็ประมาณอีก หนึ่ง เดือนกับ สี่ถึงห้า วันนะครับผม เล่นได้ทั้ง iOS และ Google ไม่ใช่ Google Android นะครับผม ในระบบ Google Play นะครับ โอเค ไปดูต่อ ยินดีด้วยจริงๆ ผมก็รออยู่เนี่ย ไม่มี Nintendo Switch นะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าเปิดให้ Register ก็คือลงทะเบียนแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะ ทั้งสองระบบเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวยังไงผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ทั้งสองระบบเลยนะ และสามารถ cross platform ได้นะครับ ก็คือคนที่เล่นบนมือถือกับคนที่เล่นบน Nintendo Switch นะครับ ก็สามารถก็มาจอยกันได้ด้วย เขาอยากให้เล่นอย่างมีความสุขนะทุกคน เล่นด้วยกันอย่างสนุกที่สุด และนี่อะไร Pre-register Campaign นะครับผม อ๋อ คือถ้าลงทะเบียน คนลงทะเบียนเยอะ สองล้านห้าคนขึ้นไป สองล้านห้าแสนคนขึ้นไปจะได้ปิกาจูนะ และถ้า ห้าล้านขึ้นไป ก็จะได้ skin ปิกาจู เป็น festival ของทางญี่ปุ่นนะครับ โอ้ย น่ารัก น่ารักเลย ใครลงทะเบียนแล้วบอกด้วยนะ จะได้ช่วยกันเอา skin และอันนี้สำหรับคนที่ อ๋อ เล่นบน Nintendo ก็จะได้รางวัลเป็นเซโลล่านะครับ หนึ่งตัวไป แค่เพียงล็อกอินใน Nintendo Switch เวอร์ชันนะครับ ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานี้ โอเค แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ใจป้ำจังเลยอ่ะ แจกเยอะจริงๆ นะครับ น่า อยากได้อ่ะ มีอะไรครับ อ๋อ อัปเดต อนาคตมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะ เอ้ย แมมมอสเหรอ อุ้ย ตัวใหม่ปะเนี่ย น่าจะเป็นตัวใหม่นะทุกคนนะ แมมมอสกับซินเวียนมั้งครับ อุ้ย ตัวนี้น่ารักเวอร์ แรงด้วยเนี่ย ทีเดียวตายเลยอะ โอเค ก็ประมาณนี้ป่ะ ใช่ไหม สำหรับอนาคต ต่อไปจะเป็นเรื่องอื่นนะ ก็สรุปแล้ว สรุปแล้วนี่หน้านี้เลย ก็คือเขาจะปล่อยให้ทุกๆท่านได้เล่นกันวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะ ก็ไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่นะ เขาเหมือนยังไม่ได้เขียนบอกนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูเวลาเปิดเล่นกันอีกทีนะ ซึ่งเล่นได้ทั้งโทรศัพท์ที่เป็นทั้ง iPhone และ Android เลยนะครับ สองประเภทเลยนะครับ ได้เล่นทั้งคู่พร้อมกันเลย และอย่าลืมนะครับ สมัครกันเยอะๆนะ สองล้านห้าแสนขึ้นไปลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ ก็จะได้ปิกาจู ถ้า ห้า ล้านคนขึ้น ก็จะได้สกินของปิกาจูมานะครับ เราจะเป็นเทรนเนอร์ที่ดีนะครับ แน่นอนเนาะ เฮ้ย อยากเล่น รออีกเดือนเลยเหรอนี่ <laughs> โอเค วันนี้ก็ลากันเท่านี้ครับ เดี๋ยวอีกเดือนนึงมาเจอกันเกมนี้แน่นอนนะ ผมอาจจะไลฟ์หรือว่าอาจจะทำทริคอะไรหรือว่าดูอะไร เดี๋ยวว่ากันอีกที ครับผม จัดไป บ๊ายบายครับ